เม็ดเดียวนี่เม็ดเดียวอันนู้นครบยัง
You want to try?
Can I?
Yeah. Maybe.
Yeah. And with the Okay, you don't hold this เหล็กไหลฮะ
No, no hot, not hot.
เราไม่มีไหม
You want to try? No, no, no keep เหล็กไหล You want to try? ไม่เอาไม่เอา
คือถ้าเราใจมั่นๆอ่ะวางไว้เหล็กไหลวาง
Protect from the
ก็จะไม่ร้อนเลย
You wear or you on hand?
Yeah.
Okay. You can take it.
You try?
你唔夠嗰個時，佢係熱嘅，但你唔係直接燒嗰種。
เราจะรู้ไง เปรียบเทียบ
You can complain, you know hold เหล็กไหล
ตอนนิดนึง
How you feel?
Compare, compare.
You compare.
Compare.
ร้อนมากเลย
ครับผม
Okay.
Okay.
Everybody okay?
เก่าเลย เก้าแรกเก้าอย่าง อันนี้เหล็กเปียกนะเหล็กเปียก
ที่ไหน
เอามารวมกันเนี่ย
ที่ไหนเหล็กเปียกครับ
นี่อยู่ในถาด
อ๋ออยู่ในถาดเนี่ยนะ
เหล็กเปียก
เนี่ยผมอยาก
ในทั้งหมดเนี่ยถ้าเรา
จะมาทำผ้า
เรารวมกันเป็นพระเนี่ยออกมาโอ้โหดีมาก
อืม
เดี๋ยววันนี้คือท่านไปเห็นนะมันจะตกลงมาแต่พอผมทำพระเนี่ยผมจะไปไว้ถ้ำเดี๋ยวเรามันเชิญมันจะเรียนแบบถ้ำเลย จะเห็นไหม ตกลงมา เดี๋ยวใช้อย่างนี้ทำนี่อันนี้มันเป็นเหล็กประสานกาย
ครับครับ เนี่ย
ตรงนี้ไม่มี
เหรอ
เนี่ย
ที่ราชบุรี
ราชบุรี
แห่งประสานกาย
ด้านประสานกาย
มันดีทางไหน
อันนี้ก็ เป็นเมตตาสูงมหาลาภสูง
เป็นเมตตา เนี่ยนะ
มหาลาภสูง
อาจารย์สมพร นะครับ ที่รถ พระอาจารย์บารมี
คนเดียวเตรียม
นะครับนี่พระอาจารย์สมพร นะครับนี่ตรีเพชรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพระอีกหลายรูปหลายองค์นะท่านผู้ชม อันนี้พระอาจารย์ขาวนะครับแห่งพิจิตรนะฮะ อันนี้นะฮะครบมนต์อยู่นู่นเลยน้ำหนาวนะครับ นี่ครบชุดเลยนะฮะพระเกจิสายเกจิทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้นะฮะมันจะมืดแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ภาพจะขึ้นไป อัญเชิญเหล็กไหลนะฮะ พระอาจารย์สมพรจะเป็นผู้นำเชิญนะฮะ เพื่อจะไปทำมวลสารทำวัตถุมงคลต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นะไปทางนี้แหละครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ทั้งน้ำ <laughs> เพราะต้องใช้พลังงาน <laughs> ต้องใช้พลังงานอย่างแรงนะครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าแล้วครับ6 โมงกว่านี่คือ สถานที่ที่จะไปอัญเชิญ แร่เหล็กไหลนะครับ โอเคอยู่นะฝนเพิ่ง หายไปเป็นบางช่วงนะ นี่รายงานสดเลยฮะ
ขึ้นไปแล้วมั้ง
มีไมเคิลขึ้นไปคนเดียวครับ
โอ้ขึ้นไป
ขึ้นเอายานเยี่ยม
ขึ้นไปแล้วขึ้นไป
ไปแล้วคนหนึ่งละไปแล้วคนหนึ่งละ ขึ้นไปละไอ้ที่แบกของพร้อม
ไม่แล้ว ชุดของนี่ยังมีคน
ก็ท่านผู้ชมนี่ การเตรียมพร้อม
ชุดขับรถไป
ไปก่อน
ไปงั้นไป
ก่อน
ไปครับหมด สามหอบ
สามหอบ
ไหว มาถึงนี่บอกว่าไหวได้ยังไง
สูงมากครับ
ไม่สูงเห็นจิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ
นี่ถือว่าไม่สูงนะเพียวเพียว
เพียว หอบหอบเหมือนกันนะครับ หอบที่หนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไปอีกหนึ่งหอบ
แรก
หอบสุดท้ายก็ถึงปากถ้ำพอดี
ขออนุญาตครับ พี่เพชรขึ้นมานี่ดีกว่า ตรงนี้เหมาะ โอ้ตรงนี้เหมาะเลย โล่งเลย
ขึ้นไปด้านบนหน่อยก็ได้ครับเพราะว่าจะมีที่พัก อริยบทครับนิมนต์ครับ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราต้องใช้โยถึงแล้ว
ไป
ถึงทางเรียบแล้วครับ ทางเรียบ
ไม่นั่งด่วนนะ อันนี้เราจะขึ้นเขา นะครับไปหา อัญเชิญแร่เหล็กไหลนะครับ
น้องนั้นยกระดับหมด
ในการ